เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาที่ประเด็นแรกประเด็นหลักของเราวันนี้ค่ะต้องบอกว่ามีผู้เสียหายหลายจังหวัดก่อนหน้านี้ประมาณสัก1สัปดาห์ได้เขามีการไปแจ้งความเอาไว้ค่ะกับตำรวจสอบสวนกลางเขาบอกว่ามีการสั่งซื้อสินค้า2อย่างนะคะอย่างแรกคือเรื่องของน้ำดื่มพิเศษหน่อยจะติดฉลากได้จะสกรีนชื่อบริษัทได้
ตีแบรนด์ใช่ไหม
กับอันที่2คุณผู้ชมค่ะคือซื้อเครื่องผลิตน้ำแข็งปรากฏว่าทั้งหมดที่ดิฉันว่ามาสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ค่ะพอสั่งซื้อไปบางคนได้สินค้าค่ะแต่ว่าได้ไม่ครบบางคนไม่เคยได้สินค้าเลยเรื่องนี้มูลค่าความเสียหายมากถึง6ล้านบาทติดตามจากรายงานค่ะ
เจ้าของเพจจากคิงสะพานใหม่พาผู้เสียหายจากพระนครศรีอยุธยาที่สั่งผลิตน้ำดื่มในแบรนด์ของตัวเองและเครื่องทำน้ำแข็งบางคนไม่ได้สินค้าบางคนได้สินค้าไม่ครบคาดมูลค่าความเสียหายประมาณ6ล้านบาทโดยต่างตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าของโรงงานผลิตไม่มีเงินคืนให้กับลูกค้าแต่กลับพบว่ามีการไปออกรถยนต์หรูป้ายแดงที่ผ่านมาพยายามเจรจาแต่ไม่เป็นผลวันนี้จึงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีฐานฉ้อโกงประชาชน
พี่น้องประชาชนชาวอยุธยาเนี่ยก็ได้สั่งน้ำฮะก็บางคนเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า สั่งเครื่องครับเครื่องทำน้ำแข็งนะฮะก็ราคาก็ประมาณเกือบ 900,000 บาทครับปรากฏว่าทางบริษัทเนี่ยไม่ส่งสินค้ามาให้ครับที่บ้านครับ แล้วก็โอนเงินไปให้เรียบร้อยก็เงินก็ไม่ได้คืนเวลาไปทวงถามครับบางรายก็เนี่ยพูดได้เลยว่าเสียสูญเงินไปล้านกว่าบาทครับบางรายก็สั่งน้ำเนี่ย500-600 แพ็คก็ไม่ได้ครับไปทวงถามที่บริษัทก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดเลยครับ
หนึ่งในผู้เสียหายที่สั่งผลิตน้ำดื่มเล่าว่าเห็นโฆษณาจากทาง Facebook มีการโพสต์ผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆและมีหน่วยงานบางแห่งสั่งซื้อจึงติดต่อสอบถามไปครั้งแรกสั่งซื้อ120แพ็คราคา 5,700 บาทเมื่อโอนเงินไปกลับไม่ได้สินค้าพอทวงถามกลับถูกบล็อกทันที
พฤติกรรมก็คือเขาจะให้เราสั่งน้ำนะคะ สั่งน้ำเหมือนตาแบรนด์ของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งคนได้น้ำบ้าง ได้ไม่ครบ สมมุติสั่งไป500แพ็คได้แค่200แพ็คอย่างเงี้ย หรือบางคนก็ไม่ได้เลยอย่างกรณีของเจี๊ยบนี่คือสั่งไป120แพ็คไม่ได้สักแพ็คเลยอย่างนี้ก็มี
เช่นเดียวกับผู้เสียหายอีกคนหนึ่งสั่งซื้อผ่านทาง Facebook เพราะเห็นว่าทางร้านสามารถสกรีนชื่อแบรนด์ที่ขวดให้ด้วยแต่เมื่อสั่งซื้อสินค้าไป2รอบมักถูกเลื่อนนัดส่งสินค้าไปเรื่อยๆเมื่อทวงถามเงินที่โอนไปให้แล้วกลับถูกบล็อก นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายที่สั่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็งและเครื่องผลิตกรองน้ำเพื่อเตรียมเปิดโรงงานผลิตน้ำส่งขายโดยได้โอนเงินไปกว่าหลักล้านบาทแต่พอถึงกำหนดส่งสินค้ากลับไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงแต่พอทวงถามกับทางบริษัทกลับบอกว่าให้ไปฟ้องร้องเอง
พอดีสั่งเครื่องบรรจุน้ำอะครับแล้วก็ เขาเสนอตี turn เครื่องทำน้ำแข็งครับแล้วเขาเอาแอบอ้างเรื่อง โรงน้ำที่สระแก้วซึ่งเป็นของพี่อีกคนที่ผู้เสียหายว่าเป็นของเขาอะครับแล้วก็ โอนสั่งให้โอนเงินครบแต่ว่าไม่ได้สินค้าอะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายเพื่อเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สำคัญนะครับที่เราจะได้รู้เท่าทันกับพฤติการผู้ก่อเหตุนั้นเขามีวิธีการยังไงนะฮะเผื่อว่าจะเป็นการป้องกันตนเองเอาไว้นะครับวันนี้เรามีตัวแทนนะครับของผู้เสียหายครับหลากหลายเลยนะฮะบางคนเนี่ยเสียหายหลักพันบางคนเสียหายเป็นล้านมานั่งอยู่ในรายการครับแต่ท่านแรกครับที่ว่าผมเชิญขึ้นมาพูดคุยขานชื่อว่าคุณเจี๊ยบแล้วกันนะคุณเจี๊ยบออกตัวว่าเป็นผู้เสียหายรายย่อยเสียหายไป 5,000 กว่าบาทก็จริงฮะแต่อยากจะให้คนที่เสียหายนะฮะราวๆเนี่ย 4,000 5,000 แม้แต่10 บาทครับขอให้คุณมารวมตัวกันเถอะนะนี่เป็นการแสดงออกเลยว่า ไม่ว่าเสียหายเท่าไหร่เราก็รับทำนะครับส่วนท่านถัดไปครับคุณเอนี่เสียหายเป็นแสนนะ เขาต้องการที่จะมาทวงคืนความยุติธรรมคุณเอเนี่ยบอกติดต่อได้แต่คุณเจี๊ยบเขาติดต่อไม่ได้เพราะโดนบล็อกนะแล้วคนที่มาช่วยคลี่คลายปัญหาครับเรื่องของข้อบทกฎหมายครับนี่คนนี้เลยฮะ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ และท่านเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะและไม่พอครับด้านหน้าครับยังมีผู้เสียหายอยู่ด้วยนะครับที่มาร่วมรายการท่านหนึ่งเนี่ย อ้างว่าเสียหายไป4 ล้านบาทครับอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุยกับคุณเจี๊ยบก่อนละกันครับคุณเจี๊ยบเนี่ยต้องการที่จะมาเรียกร้องสิทธิ์แล้วก็อาจจะเชิญชวนใครที่เสียหายอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่หากว่ารวมกันแล้วโอ้โหเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลเลยใช่ไหม
ค่ะก็เป็นตัวแทนคนที่เสียหายน้อยนะคะคือถ้าในกลุ่ม
อืม
31 คนที่เสียหายน้อยสุด 5,700 แต่เราไม่ยอมเพราะเรารู้สึกว่าเขาก็ยังเปิดเพจโกงคนอยู่ได้อยู่ก็ยังมีการเปิดรับผลิตน้ำอยู่เลยค่ะ
ครับครับเห็นบอกว่าเราโดนบล็อกด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือโดยพฤติการเขามันทำให้เราเชื่อว่าเขาโกงเราเนื่องจากว่าเราสั่งน้ำตั้งแต่เดือนวันที่ 9 มีนาคมจนปัจจุบันเราไม่ได้น้ำทวงถามก็ไม่ได้
คุณเจี๊ยบย้อนนิดนึงไปรู้จักกันได้ไง
ค่ะ
โอ้
ใน Facebook ค่ะก็เขามีการยิง ad โฆษณาค่ะ
ก็คือ ad โฆษณามันเด้งขึ้นมาคือเราสนใจน้ำดื่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดเราสนใจคิดในหัวมันยังขึ้นเลย
อืมอืม อืม
เราก็เลยทักไป
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเราได้ดูไหมเฟซจริงมีรีวิว
มีเฟซจริงมีรีวิวจริงค่ะเรา
ไปรีวิวเป็นไงมีคนกดโกรธไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ได้ไปสังเกตเรื่องกดโกรธพอโดนแล้วเพิ่งไปเห็นว่ากดโกรธ
อืม
อ๋อ
เยอะอะไร
ถึง
เพิ่ง
อย่างเงี้ย
เห็นว่าน่าเชื่อถือ
มี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขามีการยิง ad โฆษณาผมเห็นมีภาพบางส่วนเหมือนกันว่าถึงขั้นว่าเชื้อเชิญใครที่จะไปทำโรงงานทำร้านอาหารอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตั้งต้นคือเราอยากทำอะไรธุรกิจอะไรฮะขายน้ำดื่มเลย
เราเปิดสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมเราจะไปแจก้ลูกศิษย์เฉยๆค่ะ
โอ อ๋อ
เราจะไปแจกลูกศิษย์บางคนเขาจะเอาไปทำร้านอาหารไปขายแต่ของเราคือต้องการจะไปแจกเราเลยสั่งน้อยคือ120แพ็คต้องการไปแจก
ครับ ครับแล้วตีแบรนด์ของเราสถาบันของเราใครมาเรียนด้วยเอาให้หน่อยแต่ผมปรากฏว่าพอจ่ายเงินไปแล้ว
อ่ะ ใช่ค่ะติ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ของทวงถามก็มีการเลื่อนจนครั้งสุดท้ายวันที่31พฤษภาเราทำเป็นหลักฐานไว้ว่าคุณต้องส่งน้ำให้เรานะคะ
ค่ะ
ครับ
วันที่31พฤษภาถ้าไม่ได้ตังค์ต้องคืนเงินเต็มจำนวนเขาตอบว่าค่ะเหมือนเขารับทราบค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือบล็อกเลยค่ะ
ครับ ฮะ
อ๋อ
ติดต่อไม่ได้
ค่ะ
หายไปเลย
ค่ะหลังจากนั้นคือบล็อกเลย
ค่ะ
แต่ตอนแรกดูเหมือนว่าจะโอเคกับเรานะว่าจะคืนเงิน
ใช่ค่ะเหมือนกันเราก็เขียนเป็นหลักฐานไว้เลยว่าเหมือนทำเป็นหลักฐานไว้ไปแจ้งความว่าคุณต้องส่งน้ำให้เราถ้าเราไม่ได้วันนี้คุณจะต้องคืนเงินเต็มจำนวนนะภายในวันที่31พฤษภาเขาตอบว่าค่ะเหมือนเขารับทราบแล้ว
ค่ะ แต่ความจริงก็คือผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะน่าเป็นแอดมินผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ อ๋อคุยกับแอดมิน
มีแอดมินแล้วเจ้าของเพจผมเห็นหน้าตาเขาเป็นผู้ชายป่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแต่เขาตอบมาเป็นขะกับคุณเจี๊ยบ
เป็นส่วนมากจะคุยกับแอดมินของเจี๊ยบจะคุยกับแอดมินค่ะ
โอ้อย่างนี้เป็นขบวนการร่วมไหมฮะทนายฮะ
ก็ต้องไปดูว่าลูกจ้างพนักงานแอดมินจริงหรือเปล่าหรือเจ้าของเล่นเอง
โอ้ อืม
อืม
เพราะงั้น
ติ้งต่าง
ต้องมันต้องเรียกมาสอบ
ครับครับ
มันจะบอกปล่อยเลยไม่ได้
อืม
อืม
อ่ะของคุณเจี๊ยบซื้อน้ำคุณเอซื้ออะไรคะ
ครับส่วนในส่วนของผมซื้อเครื่องผลิตทำน้ำอะครับเครื่องบรรจุ
ค่ะ
จากน้ำมันกลายเป็นเครื่องผลิตทำเครื่องผลิตแล้วมัน
คือผม
ใหญ่ขึ้น
โพสต์ในกลุ่ม เครื่องบรรจุน้ำอะครับว่าสนใจอยากได้เครื่องอยากเปิดโรงงาน
ค่ะ
ครับ
ก็เลย ตั้งรับไปแล้วคนเนี่ยเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาทักมาหาผม inbox ส่วนตัวมาว่าทางโรงงานเขามีเครื่องบรรจุให้มาดูทางที่โรงงานได้
โอ้
ผมก็เลยไปดูที่โรงงานแต่ว่าพอไปดูเห็นสินค้าจริงเห็นเครื่องบรรจุน้ำจริงแต่ทีนี้ว่า ถึงเวลาผมแยกจะกลับบ้านเนี่ยครับแล้วก็ เครื่องทำน้ำแข็งเขาเสนอขึ้นมาว่าประมาณว่าเอาอย่างงี้ไหมพอดีว่าที่เขาอ่ะผลิตเครื่องทำน้ำแข็งอยู่เห็นบ้านผมอ่ะทำธุรกิจส่งน้ำแข็งด้วย
อืม
จะตี turn จากเครื่องบรรจุน้ำเป็นเครื่องทำน้ำแข็งไหมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องเครื่องทำน้ำแข็งอ่ะมันถูกกว่าเรื่องน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยว
อืม
ตอนแรกไปคุยเรื่องหนึ่งมันกลายเป็นเครื่องทำน้ำแข็งได้ไง
ใช่ครับ
เออ
เดี๋ยวตอนแรกคุณรับซื้อจะทำเครื่องน้ำใช่ไหม
ใช่ครับจะทำโรงงานน้ำเพราะว่าบ้านผมขายน้ำแข็งแล้วก็ขายพวกน้ำดื่มอะไรอย่างงี้ก็เลย
เออ แล้วมันกลายเป็นคุณไปซื้อเครื่องทำน้ำแข็งได้ไง
ใช่ครับเขาก็เลยเสนอมาประมาณว่าเขามีโรงงานทำอยู่ที่สระแก้วเนี่ยเขาก็เปิดรูปให้ดูว่ามันมีเครื่องทำน้ำแข็งแล้วก็โรงงานใหญ่จริงเลย
อืม เนี่ยจำภาพที่สระแก้วไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะอ่ะ
ครับ
เออ
ครับ
จำภาพไว้ก่อนนะอ่ะต่อเลย
แล้วก็เลยอ่ะก็เลยคุยตกลงว่าอ่ะอย่างนั้นก็ได้พี่เพราะว่ามันมีหลายอย่างเราตอนแรกเรายังไม่ได้ศึกษาลึกไงครับว่า ถ้าทำโรงงานน้ำอ่ะมันใช้งบเกือบเกือบ2 ล้าน
ครับ
อืม
2 ล้านแล้วทีนี้ถ้าลงทุนเครื่องทำน้ำแข็งก็เต็มที่ก็ไม่น่าเกินล้านแล้วซึ่งเราประกอบกิจการธุรกิจทำน้ำแข็งอยู่แล้วด้วยมีลูกค้าอยู่แล้วด้วย
อ่า อืม
ก็เลยตอบตกลงไปว่าเอาเป็นงั้นผมเอาเครื่องทำน้ำแข็งก็ได้ตี turn ไปแล้วก็
อ่า
อืม
แต่เขาบอกว่าต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนนะเพราะว่า เครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยของพี่อะเสร็จแล้ว ทางเจ้าของอ้างไว้ว่าอย่างนั้นนะครับว่าเครื่องของพี่เสร็จแล้วอีกประมาณ3วันก็ได้เครื่องแล้ว
ค่ะ
โอ้ไวเว้ย
ครับ ก็เลยเอ้ามันก็กลายเป็นร่นเวลาของเราเข้าไปอีกเราก็เลยตกลงโอเคโอนเงินวันนั้น
อ่า อ่า
แล้วเขาประมาณว่าเหมือนอ้างว่า ถ้าไม่เชื่อใจอ่ะไม่เชื่อใจเขาอ่ะให้โอนเงินเข้ากับทางบัญชีเจ้าของเครื่องผลิตน้ำแข็งได้เลย
อืม
อ่
บัญชี
ผมก็เลย
า
บุคคลนะฮะ
ครับผม
เป็นบัญชีบุคคลเหรอที่โอนไป
ใช่ครับแต่ว่าเรามาเช็คที่หลังก็ประมาณว่าไม่ถึง5 นาทีก็โอนกลับเข้าบัญชีของนายเจ้าของ
อ๋อนี่เช็คได้
เช็คได้ครับ
คือเป็นรูปแบบเดียวกันไหมผมเห็นมีโพสต์หนึ่ง27 กุมภาพันธ์บอกเป้าหมายของปี 66 ทำเครื่องทำน้ำแข็งให้เช่าให้ได้200ตัวให้มีรายได้เดือนละ2ล้านมีเวลาพิสูจน์ตัวเอง10 เดือนนับจากนี้อันนี้โอ้โหโพสต์นานแล้วแล้วก็เขามีการโพสต์ภาพเป็นเหมือนอุปกรณ์อะไรบางอย่างในโรงงานแต่มีการเขียนพวกของรายละเอียดว่ากำลังการผลิตโอ้โห400ถึง500กิโลกรัมเราเห็นแบบนี้หรือเปล่าเลยมันน่าจะเป็นโอกาส
ไอ โพสต์นี้ผมเพิ่งมาเห็นทีหลังครับ
อ๋อ
มาเอะใจเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งทักมาว่า โรงงานที่สระแก้วอ่ะอันนั้นอ่ะมันเป็นของพี่นะไม่ใช่ของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ้าว
<laughs> คือตอนนั้นที่ซื้อเขาเอาภาพโรงงานให้ดูใช่ไหม
ใช่ครับเราก็เลยเชื่อใจ
แล้ว เพราะมันเห็นภาพ
อืมอืม
เห็น
โรงงาน
อืมอืมอืม
ครับ
สุดท้ายมันเป็นของพี่
อืม
ไม่ใช่ของเขาเรื่องก็เลย
ไม่ใช่ของเขา
ของ
ใช่
กลับ
พี่เขา
ครับก็เลยครับผม
มาพลิกล็อก
เขาเอาภาพ โรงงานของพี่ของเขา
ครับ
มาโพสต์ลง
ครับ
มาแอบอ้าง
พี่ที่ว่าคือผู้เสียหายเนี่ย
แอบ
พี่คือของคนนี้อ้าว
ผู้เสียหายที่นั่งอยู่เนี่ย
ของคนนี้
เอาแล้วเขาไปเอาภาพผู้เสียหายมาได้ยังไงคะ
แล้วที่ผ่านไมค์หน่อยผ่านไมค์หน่อย ผ่านไมค์หน่อย
เขามาที่บ้านค่ะ เพราะว่าเขามาแนะนำเรื่องทำโรงงานน่ะค่ะ เพราะหนูจะทำโรงงานผลิตน้ำดื่มอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แล้วเราก็สั่งเครื่องจักรกับเขาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วที่ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็เอาภาพสร้างโรงงานของหนูอะไปให้น้องไอซ์ดู แต่
อ๋อ
เขาก็ไปกินกับข้าวกินนอนอยู่ที่บ้านเลยนะคะทั้งสองผัวเมียเลยค่ะ
ครับครับ แล้วก็ถ่ายภาพ
เราก็เขาก็ถ่ายภาพโรงงาน
ที่ผมเห็นนี่คือเป็นโรงงานของคุณพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โรงงานของหนูค่ะ
อ้าว
แล้วที่หนูเสียหาย4 ล้านนี่ก็คือหนูสั่งเครื่องจักรกับเขาก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหนี่แอบอ้างทุกอย่างแล้วคนที่เสียหาย4
ใช่ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
เราเอาภาพไปใช้ด้วย
เอาภาพไปใช้อย่างนี้เข้าข่ายไหมฮะพรบคอมพิวเตอร์แอบอ้างหรืออะไรยังไง
ผู้เสียหายคือทางนี้เขาดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คือมันจะมีเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเท็จคืออันเนี้ยมันชัดตรงที่ว่ามันของเขาแน่นอน ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นของเขาเราก็คงไม่สั่งอะ
โอ้
ครับแต่ทีนี้ว่าเขาแจ้งความกลับของผมในส่วนของผมเพราะประมาณว่าคือตอนนั้นอ่ะผมไปที่บริษัทเขาแล้วก็บอกว่าถ้าพี่ไม่มี
ว่า คือตอนนั้นน่ะด้วยความที่ว่าเราจ่ายไปเป็นล้านใช่ไหม
ครับจ่ายประมาณ 900,000
แล้วพอมันไม่ได้ของมันก็มีกระแสจากในบ้านคนในบ้านก็บอกเราเราก็ต้องรีบไปหน้าโรงงาน
ครับ
อืม
ใช่
เขา
อืม
ครับ
ไปแล้วเจอไหม
ไปเจอครับคุยเจรจาว่าผมก็เลยพูดว่าถ้าเกิดว่าพี่เครื่องทำน้ำแข็งอ่ะไม่มีให้ผมงั้นอ่ะผมขอยกเครื่องบรรจุน้ำที่สั่งทีแรกที่ตี turn พี่เอามาไว้ที่บ้านผมก่อน
อ
อา
แล้วก็ถ้าเกิดเครื่องทำน้ำแข็งมาผมจะยกเครื่องบรรจุน้ำให้
ืม อืม
ค่ะ
เขาไอทางเจ้าของเขาก็ตอบตกลงแต่พอวันที่ไปถึง ทางแฟนของเจ้าของโรงงานนะครับบอกว่าทางเครื่องน้ำอ่ะพี่ให้เราไม่ได้เพราะว่าพี่บิ้วใหม่จะไปไว้ที่โรงงานที่สระแก้วแล้ว
อ้าง
ถ้า
อืม
อย่างนั้นอีก
เกิดว่าเราเดือดร้อนเงินน่ะเรื่องส่วน50,000น่ะพี่โอนให้เราก่อนได้เขาก็เลยจะแจ้งความผมประมาณนี้ว่าเรายังไม่คืนเงิน50,000เขา
อืม อ้าวเป็นอย่าง
อ๋อ
ใช่
นี้อีก
เรื่องกลับพลิกเลยนะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ทนายรณรงค์เนี่ยชี้แจงทีละประเด็นเนาะค่อยๆขยายทีละประเด็นเพราะดูเหมือนว่าเนื้อคดีความค่อนข้างจะแตกต่างกัน 2เคสแล้วนะบนเวทีขออนุญาตขยายพี่ด้านล่างอีกนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ครับ พี่ที่โดนไป4 ล้านอะ
ค่ะ คือที่เราเชื่อคือตอนแรกอะเราก็ไปเจอเขาในเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ เราสั่งนะผลิตน้ำดื่มก่อน
พี่เจอเนี่ยคือโฆษณาขึ้นเหมือน
ใช่ ไม่ค่ะคือเขาโฆษณาทำน้ำดื่มเราก็อยากจะลองการตลาดว่าเออเราสั่งน้ำดื่มกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วทีนี้พอเราสั่งน้ำดื่มไปเขาก็เราจ่ายเงินเต็มนะคะแต่เขาก็ทยอยทยอยมาเราเห็นเขามาบ้านไงคะมาแนะนำว่าให้สร้างโรงงานแบบนี้นะพี่สร้างโรงงานเสร็จพี่สั่งเครื่องมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้พี่ทั้งหมดเลยทีแรกก็เครื่องเป่าขวด
อืม
เครื่องกรองน้ำเครื่องแล้วเขาก็บอกว่าพี่ทำโรงงานเนี่ยแล้วก็จะเป็นเครื่องที่ระดับ auto ที่สามารถผลิตน้ำในไลน์ผลิตได้เลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ให้สั่งพอเราโอนเงินไปแล้วเขาก็บอกว่าพี่ทำโรงน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะเสียทิ้งนะพี่ต้องทำน้ำแข็งด้วยเขาก็มีเครื่อง
อืม
เสนอตรงนี้อีก
ผลิตน้ำแข็งมาอีกค่ะเครื่องเดียวกัน
เฮ้ยคุ้นคุ้นไหม
เออ
คุ้นคุ้นไหม
เหมือนกันเลย
เครื่อง
story เหมือนกันคล้ายๆกันละ
ค่ะเสร็จแล้วทีนี้พอเรามาเจอกับน้องไอซ์เราก็รู้ว่าอ๋อแสดงว่าเขาหลอกเราละเพราะว่าตอนแรกเราก็ยังรอเขาอยู่ค่ะ
ฮะฮะ
เพราะว่าโรงงานเพิ่งเสร็จเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะ
ครับอยากทราบว่าทำไมถึงเชื่อเขาไปลงทุนกับเขา
อืม
เพราะอะไรฮะเขามีหลักฐานอะไรให้เราดูบ้าง
โอ้ ก็ เขาก็มีรูปมีทักษะการพูดการคุยแบบว่าน่าเชื่อถืออะค่ะ
น่าเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วเขาก็มาที่บ้านเราด้วยไงคะ
ฮะ
เขามาแล้วเขาก็มาแบบมาพูดมาบอกว่าพี่แบบนี้แบบนี้คือมาแบบในภาพคนดีนะคะ
เคยไปโรงงานเขาไหมครับเพราะอย่างคุณเอเนี่ยไปโรงงานเขาเหมือนกัน
เคย หนูไม่ได้ไปค่ะแต่ว่าลุงป้าน้าอาไปหมดแล้วเขาพาไปบ้านด้วยนะคะ
โอ้พาไปเห็นมาแล้ว
อืม
พาไปบ้านเขาด้วยค่ะ
ญาติเราไปเห็นมาแล้วน่าจะการันตีได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าน่าจะจริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาขับรถอะไรมาฮะตอนนั้น
ตอนนั้นเขาขับยังไม่เป็นรถเบนซ์ค่ะตอนนั้น
เอาเป็นยุโรปยังไม่เป็นยุโรป
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่
สักพักหนึ่งเรา
เราเสียไปแล้ว4 ล้าน
ใช่เราก็มาย้อนคิดไปเขาขับรถเบนซ์มาค่ะ
เขาเปลี่ยนเลย
ใช่
โอ้
ค่ะนิดนึงผู้เสียหายคะเขาบอกว่าให้เราโอนเงิน4 ล้านให้เนี่ยเราเคยเห็นเครื่องจักรจริงๆไหม
เออ ไม่เคยค่ะเคยเห็นแต่ภาพ
ไม่เคยเลย 4 ล้านภายในระยะเวลากี่เดือนคะ
เขาให้ทยอยโอนค่ะอย่างเช่นเครื่องทำเครื่องเป่าขวดก็2.8 ล้าน
ค่ะ
แล้วเครื่องกรองน้ำก็ต้องใช้ประมาณ3ตัว
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวละ500,000
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องที่แบบว่า auto ผลิตน้ำอีกนั่นก็2 ล้านกว่า
ค่ะทำสัญญาไหมคะ
ครับ
ไม่มีสัญญาค่ะมีแต่โอน
มีแต่สลิปการโอนเงินที่เป็นหลัก
ใช่
โอ้
ฐานณเวลานี้
ค่ะ
ปากเปล่าแล้วก็โอนไปเพราะเชื่อถือเขา
ปะ แล้วก็มีในไลน์ค่ะในไลน์มีการพูดคุยใช่เขาเอาภาพมาส่งให้เราดูค่ะ
ในไลน์ที่ว่าแคปเอาไว้อยู่
ค่ะ
เออ
เครื่องเป่าขวดระดับใหญ่ขนาดใหญ่ที่แบบ auto แบบทันสมัยเขามีพี่เขาอยู่ญี่ปุ่นอะไรของเขาก็พูดของเขา
อาจจะแอบอ้างมาตอนนั้นเราก็ไม่รู้
ใช่ ใช่เขาอยู่ในไลน์การพูดคุยมีค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยผู้เสียหายท่านนี้ณตอนนี้เราได้คุยกับเขาไหมฮะเจรจา
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่ได้คุยเขาบอกว่ายังไงบ้างถ้าเกิดเราจะขอเงินคืน
ล่าสุดนี่คือเราขอว่าเขาบอกว่าจะให้สั่งเครื่องถังพักน้ำค่ะ14 ถังเราก็โอนไป900,000เรา
ครับ
ค่ะ
บอกว่าพื้นที่เราเสร็จแล้วนะถังพักน้ำมาวางไว้ก่อนได้
ครับ
เขาก็เหมือนบ่ายเบี่ยงโอเอพอเราทวงทวงทวงเรื่องของเรื่องคือ อันดับแรกพูดคือทวงเรื่องน้ำด้วยค่ะน้ำพักหลังเนี่ย700,000ไม่ได้น้ำ
ครับ อืม
เหมือนเขาหงุดหงิดนะคะแล้วเขาพานไปหมดเลยเขาบอกว่าถ้าอยากได้อะไรก็ไปฟ้องเอาเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อ้าวจบเลย
ให้ไปฟ้องเอา
ใช่ในไลน์ยังมีอยู่เลยค่ะ
ทั้งที่ว่าเราก็เสียเงินไปหมูหลายล้านแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาแบบนี้เดี๋ยวให้ทนายรณรงค์ขยายทีละประเด็นเอาเคสนี้ก่อนค่อนข้างจะใหญ่4ล้าน
อืม
ครับ
ซื้อหลายเครื่องเหลือเกินแต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากสลิปการโอนเงินแพ่งหรืออาญาคะ
ครับ คือหลักการในการดูนะครับเราจะต้องดูว่าคนที่เข้ามาเอาเงินเราไปเนี่ยเขามีเจตนาโกงเราตั้งแต่แรกหรือเปล่า
อืม
ทีนี้คนเรามันก็จะไม่พูดหรอกครับว่ามันตั้งใจโกงหรือไม่ตั้งใจโกงเราจะต้องไปดูการกระทำของเขา เขามีโรงงานเขามีเครื่องจักรเขามีแหล่งที่เขาสามารถหาให้เราได้จริงไหม
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาแค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ได้เจ้าของ เราจะยังซื้อกับเขาอยู่ไหม
อืม
มันจะมีรายละเอียดเรื่องข้อเท็จจริงที่เราจะต้องไปยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจเพื่อให้ตำรวจเรียกคู่กรณีมาให้ความเป็นธรรมเรียกมาถามเลยว่าเอาไปต้อง4
ครับ ครับ
ล้านทำไมไม่ทำโรงงานให้เขา
ค่ะ
มีปัญหาตรงไหนถ้าคู่กรณีบริสุทธิ์ใจก็ต้องชี้แจงเหมือนอย่าง
อืม
ฮะ
ที่เขามาในรายการเนี่ยถ้าคู่กรณีดูอยู่ก็ควรจะต้องโทรศัพท์เข้ามาชี้แจงเพื่อให้มันเข้าใจว่ามันมีความผิดพลาดตรงไหนยังไงบ้างเพราะถ้าไม่แจง
อืม
ข้างๆไทยPBS นั่นคือสโมสรตำรวจ
นั่นสิ
เขาก็ไปหารองสุรเชษฐ์หักพานได้
ครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่านะแต่เขาเดินไปถึงนะ
อืม
ผมแค่บอกว่ามันมีทางออก
ฮะ
ให้คุยให้เจรจาว่าจะเอายังไงเพราะยังไงเพราะเขาโดนไป4
เออ ครับไม่งั้น
ล้านกว่าเขาคงไม่นอนอยู่บ้านหรอกครับ
อืม
โทรมาสิฮะณตอนนี้อย่างที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ย 027902111 เราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยคือพอเราฟังพฤติการจาก 3 กลุ่ม คนนี้ 4 ล้าน คุณเจี๊ยบเนี่ย 5,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นรายย่อย อันนี้แบบเหมือนว่าจงใจเลย อีกคนนึงนี่ก็ 800,000 กว่าบาท ไปเห็นเหมือนกัน แต่เอาจริงก็ไม่ได้ พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นการฉ้อโกงฮะทนาย
มันจะต้องดูว่ามันเป็นค่าอะไรอย่างของคุณเจี๊ยบเป็นค่าน้ำ
ค่ะ
ครับ
บังเอิญเขาก็มีโรงงานผลิตน้ำ
อืม
ครับ
แต่เขาส่งไม่ทัน
ครับ
พอส่งไม่ทันเขาอ้างอย่างนี้นะสมมุติเขาอ้างแบบนี้นั่นคือคดีส่วนแพ่ง
อืม ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ฉ้อโกง
คือผิดพลาดทางธุรกิจส่งให้ไม่ทัน
โอ้
มีโรงงานจริง
อ๋อ
หลักๆคือมีโรงงานจริงแค่ส่งไม่ทันไม่ได้เจตนาโกง
ค่ะ อา
ทีนี้ถามว่าเวลาตำรวจทำคดีเขาคงไม่ได้ดูแค่นั้นเขาต้องไปดูว่ากำลังการผลิตเท่าไหร่ออเดอร์เท่าไหร่ โรงงานเนี้ยทำไมถึงไม่ผลิตให้เขาปัญหาเกิดจากอะไร
อืม
ครับ
แล้วปัญหามันเกิดพร้อมๆกันได้ยังไง
อืม
ฮะ
ตั้งใจโกงหรือไม่
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ตั้งใจโกงที่ไม่ส่งเพราะอะไรมันต้องไปถามลูกจ้างเขาด้วยซ้ำ
โอ้
เพราะงั้นแปลว่ามันต้องมีกระบวนการสืบสวนสอบสวนคดีก่อนจะบอกว่าของคุณเจี๊ยบผิดหรือไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าวันนี้เดินไปแจ้งแล้วหลักฐานมีแค่นี้ผมมองว่ายังเป็นคดีส่วนแพ่ง
อืม
คือแผนการเขาพยายามทำให้ตีความเป็นแพ่งหรือเปล่าเอกชนกับเอกชนอะไรประมาณอย่างนี้ฮะทนายฮะ
คือการที่มันผิดสัญญาส่วนแพ่งไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
อืม
เพียงแค่ว่ามันไม่ได้เป็นคดีส่วนอาญาแต่ก็ยังต้องรับต้องคืนเงินเขาอะ
ครับ
โทษมันน้อยกว่าหรือเปล่าคะทนาย
คือมันไม่มีโทษจำคุกถ้าเป็นส่วนแพ่งถ้าเป็นส่วนของคดีฉ้อโกงมันมีโทษจำคุก
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ก็ต้องระมัดระวัง
อืมของคุณเจี๊ยบเนี่ยดูเหมือนผิวเผินเอาใช้คำว่าผิวเผินก่อนเนาะตำรวจต้องไปสอบปากคำดูเหมือนแพ่งแต่
เออ
ครับ
ของคุณเอเนี่ยถือว่าแน่ชัดไหมเพราะเขาอ้างว่าเขามีโรงงานจริงๆแต่สุดท้ายปลายทางโรงงานไม่ใช่ของเขา
การเอารูปของคนอื่นเนี่ยมาอ้างว่าเป็นโรงงานเขาแล้วเราก็เชื่อถ้าเรารู้ว่ามันเป็นโรงงานคนอื่นคุณจะซื้อไหม ไม่ซื้อมันเป็นหลักการง่ายๆเพราะงั้นเนี่ยรายละเอียดข้อเท็จจริงตรงนี้ทางนู้นก็เป็นพยานทางนี้ก็เป็นพยานสระแก้ว1อยุธยา1ก็แจ้ง
อืม อืม
ค่ะ
ความต่างโรงพักกันไป
ครับแล้วพรบคอมพิวเตอร์นะฮะเข้าข่ายเพราะว่าอย่างคุณเจี๊ยบก็ไปเจอใช่ไหมฮะคุณเอก็ไปเจอนี่เจอทางออนไลน์ด้วยไหมฮะ
ใช่หนูเจอ
เจอทางออนไลน์เหมือนกัน
เจอออนไลน์หมดเลย
ทักหาแบบ เขา
ทักกันไปทักกันมา
ตามหากันนะคะแล้วก็มาตั้งไลน์กลุ่ม
ใช้ไมค์นิดนึงค่ะ
อ่า คุณเจี๊ยบอะค่ะเขาเป็นคนตามหาแล้วเขาก็โทรหาหนูอะค่ะคุณเจี๊ยบ
ก็เลยรู้เหรอฮะ
แล้วหนูก็เลยมารู้จักคุณไอซ์ต่อจากในไลน์กลุ่ม
ครับ
แล้วพอหนูเห็นภาพคุณไอซ์ส่งภาพมาในไลน์กลุ่มหนูก็เออนี่มันโรงงานพี่นะทักส่วนตัวไป
อืม
โอ้
ค่ะ
นี่แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักสองท่านนี้อาจจะเสียหายมากกว่านั้นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ หนูหยุดตั้งนานแล้วค่ะคือหนูหยุดการติดต่อการโอนเงินหนูรอให้เขาอะหนูคิดว่าเขาหลอกหนูคนเดียวไงคะ
ครับ โอ
ค่ะ
้
แล้วทีนี้พอหนูเห็นสจที่ท่านอันเนี้ยที่ท่าน
สจ
ออก
ก็โดนเหมือนกัน
ใช่
ทองใบที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ใช่ค่ะเขาโดนเรื่องน้ำแต่หนูก็โดนเรื่องน้ำอยู่เหมือนกันแต่เรื่องเครื่องเนี่ยหนูก็ทำใจว่าเออเขาอาจจะติดต่อมาเพราะในไลน์กลุ่มมันจะมีคุณพ่อมีหนูมีเขายังไม่ได้บล็อกไลน์นั้น
ครับ
อ
อืม
ค่ะ
ืม
แล้วทีนี้เขาก็หนูก็รอค่ะแต่เนี่ยพอเห็นว่าเขาโกงหนูก็เลยมาเพราะรู้ว่าเขาโกงทุกคน
ก็เลยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ใช่ค่ะหนูคิด
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมทนายฮะว่าต้องรวบรวมผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไปร้องกองปราบอีกรอบ
ในสองเคสนี้ที่เป็นเรื่องของน้ำทำน้ำแข็งกับตัวเครื่องผลิตน้ำเนี่ยนะครับถ้ามันมีข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จอยู่พรบคอมกับฉ้อโกงประชาชนมันแจ้งความได้อยู่แล้ว
อ๋
โอ
องค์ประกอบ้ภายนอกเนี่ยมันครบอยู่แล้วเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าโรงงานที่คุณโชว์มันไม่ใช่ของตัวเอง
อ
ครับครับ
ค่ะ
มันคือการนำเข้าข้อมูลเท็จอยู่แล้ว
อันนี้พวกเราก็แจ้งแล้วนะคะ
ค่ะแจ้งความ
แจ้ง
อืม
ไว้ที่กองปราบ
ที่ ใช่ค่ะแจ้งความออนไลน์ไว้ด้วยค่ะ
ตำรวจสอบสวนกลาง แจ้งความออนไลน์ไปด้วยคราวนี้ทนายรณรงค์ค่ะคือเบื้องต้นต้องใช้คำว่าเบื้องต้นอันนี้คือกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มเล็กๆแต่เขาเชื่อว่ามีผู้เสียหายมากกว่านี้และยังไม่ได้แจ้งความรวมถึงยังไม่ได้มารวมกลุ่มกับพวกเขาพอจะเป็นไปได้ไหมคะว่ามันจะเข้าสู่คดีผู้บริโภคแล้วไปฟ้องเป็นคดีกลุ่มค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยมีบางส่วนเป็นผู้ประกอบการ
อ๋อ
บางส่วนเอาไปใช้เอาไปขายของต่อ
ค่ะ
อืม
บางส่วนเอาไปบริโภคเองซึ่งมีส่วนน้อยที่ถามมาจะเอาไปใช้ในร้านของตัวเอง
ครับ
ก็คือเป็นผู้ประกอบการสั่งเป็นผู้ประกอบการมันอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขผู้บริโภคแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะ
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ผิด
ค่ะ
ฮะเอ้คุณจี๊บบอกว่าคุณจี๊บพยายามที่จะรวบรวมผู้เสียหายผมเห็นมีกระดาษใบหนึ่งที่
คือ ในห้องมีประมาณ31คน 31 คนจะมี2ท่านที่เกี่ยวกับเรื่องโรงน้ำแต่นอกนั้นเป็นคดีน้ำเหมือนเจี๊ยบหมดเลยค่ะ
31 คน ก็คือแบบสั่งเพื่อตีแบรนด์ตัวเอง
เป็นการสั่งน้ำแล้วไม่ได้ใช่ค่ะแต่2คนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องโรงน้ำโรงน้ำแข็งแต่นอกเหนือจากนั้นคือผู้เสียหายเยอะสุดเป็นเรื่องน้ำค่ะสั่งน้ำแล้วไม่ได้น้ำ
ครับ เห็นมีทำเป็นข้อมูลเอาไว้ว่าไปร้องในท้องที่ของตนเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าสถานที่บางที่สถานีตำรวจบางที่ก็ไม่รับแจ้งความก็มีค่ะ
ไม่รับแจ้งความถามทนายฮะไม่รับแจ้งความนี่ยังไงดีฮะ
เขามีเหตุผลว่าอะไรบ้างแต่ผมเดาว่าพอมันเป็นการสั่งซื้อน้ำแล้วเขาจะถามต่อว่าไอ้คนที่สั่งซื้อมีโรงงานอยู่จริงไหม
อืม อืม
เมื่อเขาบอกว่ามีโรงงานอยู่จริงตรวจสอบได้ร้อยเวรก็คงมองว่ามันแค่ส่งน้ำช้า
ค่ะ
อืม
มันมีวิธีแก้คือคืนเงินถ้าไม่คืนเงินต้องไปฟ้องส่วนแพ่งเอา
ครับ
มันไม่ใช่หน้างานตำรวจแต่ถ้าไปบอกว่า
อืม
มันมีคนที่สั่ง30กว่าคน20กว่าคนแล้วไม่ได้ของ
ฮะ
มันคนละเรื่องกัน
อืม
อืม
อันนี้อาจจะมองได้ว่าตั้งใจทุจริตมาตั้งแต่ต้นคือตั้งใจฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นได้
ครับครับแบบนี้ได้ไหมฮะสำหรับผู้ร้องคนไหนที่คุณไปแจ้งความแล้วตำรวจท่านไม่ได้รับเนี่ยก็เดี๋ยวลองเอาคลิปนี้ย้อนหลัง
ค่ะ
ลองเอาตามคำแนะนำของทนายรณรงค์เนี่ยไปให้
อืม
แล้วก็เอาเสียงที่ผู้เสียหายเนี่ยพยายามที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยไปให้ท่านดูว่า
ค่ะ
เคสนี้สน.ปากเกร็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สน.ปากเกร็ดรับเป็นคดีฉ้อโกง
อ๋อ
อาใช่ค่ะ
รับทำไมสน.นี้รับแล้วไปท้องที่อื่นไม่รับ
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นผู้เสียหาย31รายท้องที่ไหนไม่รับช่วยติ๊กกลับมาด้วย
ค่ะ
จะได้รวบรวมชื่อเอาไปยื่นทางตล.เขา
เออ
ค่ะ
ครับ
งั้นขออนุญาตถามผู้เสียหายเพิ่มเติมดิฉันมาอ่านในเรื่องของการโพสต์หน้า Facebook ของเขา มีการระดมทุนไหมคะมีการหาตัวแทนจำหน่ายเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ก็มี ชวนลงทุนเรื่องเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ
เป็น dealer
อืม
ใช่ครับ
ค่ะทนายคะแบบนี้มันจะเข้าข่ายความผิดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มันจะต้องดูว่ามีคนเข้าไปร่วมลงทุนหรือยังเมื่อร่วมไปแล้วได้ทุนตามที่มีการโฆษณาเอาไว้หรือไม่ซึ่ง
อืม
ต้องเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกอันไม่มีอันไหนที่มันไม่เสี่ยง
ค่ะ
ก่อนตัดสินใจลงทุนเราต้องดูข้อมูลให้มันชัดเจนก่อน อันนี้เองผมเชื่อว่าก็ดูมาละเอียดแล้วทางนี้ก็ดูละเอียดแล้วไม่มี
อืม
อืม
ใครที่ดูไม่ละเอียดแต่ว่าบางที มันทำทุกอย่างที่เราคิดว่ามันถูกต้อง
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเราไปดูรีวิวดูอะไรเขาก็ทำให้มันสวยหมด
ครับ
เหมือน
อืม
นี่ตกแต่งมาแบบว่าแม่ก็น่าเชื่อถือจริงนะฮะพูดถึงราย
กัน
โรงงานใช่ไหมคะ
ละเอียดต่างๆเรื่องของสินค้านะปริมาณการผลิตต่อรอบเท่าไหร่กำลังไฟเท่าไหร่ยังไงนะกำลังการผลิต 24 ชั่วโมงกระสอบ 400 กิโลกรัมอะไรแบบนี้แล้วก็มีภาพแอบอ้างมาจากทางด้านของผู้เสียหายอย่างที่ว่าน้องแป้งบอกมาเนี่ยไปเจอหน้าเพจเขานะฮะทีนี้ผมก็ไปเห็นเหมือนกันว่าไปขึ้นชื่อสถาบันเดียวกับผมด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ผมบอกนะฮะสถาบันของเราไม่เคยสอนให้ใครไปคดโกงผู้อื่นอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
หากว่าคุณเป็นเด็กสถาบันเดียวกันผมไม่เคยเห็นหน้าคุณนะฮะคุณติดต่อพวกเขามาเถอะ เนี่ยมาคุยกับเขามาเจรจาเขาเนี่ยตอนแรกคุณไม่ได้มีรถยุโรปใช่ไหมแต่พอไปหานี่ผมไม่ได้กล่าวหาคุณนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะคุณไปหาผู้เสียหายคนนี้โดนไป4
อืม
ล้านเนี่ยคุณออกรถได้อย่างนั้นเลยหรือไรพวกเขาก็ยังมีความหวังอยู่
อืม อืม ค่ะ
คนข้างๆที่เป็นญาติกันหรือเปล่าฮะหรือว่า ผู้เสียหายเหมือนกันเสียหายไปเท่าไหร่ฮะ
สั่งไป74,000ค่ะ3,500แพ็ค
โอ้
แล้วก็
ได้บ้างไหมคะ
ได้มานิดได้มา500กว่าแพ็คแต่ว่าตั้งแต่เดือน12
ครับ
ให้มา40แพ็คอะไรอย่างเงี้ยคือตกลงกันว่าขอก่อนปีใหม่เพราะว่าน้ำที่ร้านหมด
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้แต่ก็ไม่ได้มาได้อีกทีประมาณ6 มกรา
อืม
ก็ได้มาไม่เยอะแล้วพอเราเริ่มระแคะระคายแล้วเนี่ย ก็ ไปที่โรงงานเลยเพราะติดต่อไม่ได้
อืม ตอนนี้ยังเหลืออีกกี่แพ็คคะที่ยังไม่ได้
อืม
ทำยกเลิกแล้วค่ะยกเลิกสัญญา
ยกเลิก ค่ะ
แล้วก็ไปบันทึกประจำวัน
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าต้องทำตามกฎบริษัท ภายใน30วันจะคืนตังค์
โอ้
แต่ก็
ของพี่นี่ไปเจอร้านนี้ได้ไงโรงงานนี้ไปเจอ
ยิงแอดเหมือนกันค่ะ
ยิงแอดเหมือนกัน
ทั้งนั้นเลย
คือสั่งครั้งแรกเนี่ยนานมากแล้วจำไม่ได้ ได้ของช้ามาก
ทำไมตัดสินใจเลือกทำกับโรงงานนี้
ค่ะ
<laughs> ชอบขวดขวดสวยแล้วมันเป็น
อ๋อ
ขวดเขาสวย
แล้วมี
ขวด
เป็นยี่ห้อเราด้วยไงคะเป็นแบรนด์เรา
อ๋อชอบที่ขวด
อ่าฮะเพราะว่าเราก็ดูอยากได้ขวดที่แบบดูดี
อืม
เขาออกแบบให้ดูด้วยไหมฮะ
ใช่แล้วไวออกแบบไวมาก
ก็คือว่า เราส่งโลโก้ไปให้อย่างนี้
เราบอกประมาณนี้เออฮะ
แล้วเขาก็ออกแบบส่งมาทาง LINE หรือว่าทางสื่อออนไลน์ของเราเห็นปุ๊บถูกใจ
ทางเฟซเลยค่ะ อ่าฮะ
โอ้น่าเชื่อถือออกแบบมาให้อย่างนี้ก็เลยลุยเลย
ฮะ
จ่ายไปเท่าไหร่นะฮะ70,000
ค่ะ
74,000แต่ว่าทยอย
70,000
จ่าย
ค่อยๆให้
คือในเวลาน่าจะไม่เกินอาทิตย์คือ ตอนแรกเขาบอกว่าลดราคาให้แล้วก็ลดอีกลดอีก <laughs> ก็เลยโอนไปทั้งหมด 74,300 ค่ะ
แล้วเขาอยู่เขาตั้งเป็นบริษัทหรือว่าเป็น
ใช่ค่ะบริษัทค่ะ
บริษัทด้วยแล้วโอนไปบัญชีบริษัทหรือว่ายังไง
เป็นบุคคลเป็นของเขา
เป็นบุคคล
อืม
อ๋อ
คือพูดจาตอนแรกคุยแล้วแบบว่าไม่สั่งละ
อืม
เพราะว่าแอดมิน ส่งน้ำช้า
ครับ
พอหลังจากนั้นเวลาผ่านไปเนี่ย ยิง ad แล้วก็ลืมแล้วไงฮะก็ สนใจ
อืม
และแอดมินพูดจาไม่ดีบอก ถ้าพูดจาแบบนี้ไม่ต้องค้าขายกัน
ค่ะแต่สุดท้ายก็สั่งน้ำกับเขาและยกเลิกไปแล้วใช่
อืม
นายคนนี้โทรหา
ไหมคะ อ้อ
บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัท เราก็เลยบอกว่า ช่วยบอกพนักงานหน่อยนะค้าขายอ่ะถ้าพูดจาแบบนี้ไม่ต้องค้าขายกัน
ครับครับ
เพราะว่าไม่เคยเจอ
เออ
เขาบอกพี่ติดต่อผมได้เลยนู่นนี่นั่น
แต่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นที่คุยกับเราเนี่ยเป็นเขาหรือเปล่า
เรารู้ว่าเป็นเขาเพราะว่าเราโอนเข้าบัญชีเขา
หมายถึงว่าคนที่ว่าตอบคำถามให้เดี๋ยวพูดจาไม่ดีเนี่ย
อืม
เขาจะมีเป็นกลุ่มค่ะบริษัทจะมีพนักงาน
ค่ะ
อืม
เราไปยกเลิกเราบังคับให้เด็กเซ็นเซ็นเซ็น
อืม
มีชื่อของพนักงานเขา
รบกวนใช้ mic หน่อยฮะ ครับ
มีชื่อของพนักงาน
มีชื่อของพนักงานด้วย
อืม
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้ค่ะอาจจะต้องมาวิเคราะห์กันต่อด้วยว่าสุดท้ายปลายทางบัญชีเป็นบัญชีเดียวแต่ว่าทำกันหลายคนด้วยหรือไม่ไม่ทิ้งอย่างแน่นอนแต่เนื่องจากว่าประเด็นนี้เวลาหมดแล้วนะคะทนายรณรงค์ค่ะเดี๋ยว
อืม
ครับ
เรื่องนี้ต้องมาคุยกันต่อนอกรอบด้วยนะคะว่าสุดท้ายแล้วแพ่งอาญายังไงกันดีนะคะสำหรับคดีนี้ขอบคุณผู้เสียหายนะคะขอบคุณคุณเจี๊ยบขอบคุณคุณเอนะคะและ
ครับ อืม
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณผู้เสียหายด้านล่างส่วนทนายรณรงค์ยังคงอยู่ช่วยเหลือในประเด็นต่อไปค่ะ
ไม่ทิ้งนะฮะ